ระทึกนักบําใต้น้ำหญิงเป็นลมหมดสติระหว่างการแข่งขันชิงแชมป์โลกเรียกได้ว่าทําเอาใจหายยกันเลยทีเดียวหลังเกิดเหตุระทึกดังกล่าวเกิดขึ้นในการแข่งขันระบําใต้น้ำประเภทเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศสึกฟีหน้าวนแชมเปี้ยนชิพ2022เมื่อวันที่22มิยอโดยอันวาเรสตัวแทนจากสหรัฐกําลังจะโชว์ลีลาในการแข่งขันและกําลังจะเสร็จสิ้นถึงกระนั้นเกิดเหตุ ไม่คาดฝันเมื่อเธอเกิดหมดสติและเริ่มจมลงสู่ก้นสัตว์ก่อนที่อันเดรียฟูเอนเตซโคสของอันวาเรสที่เห็นถ้าไม่ดีจะกระโดดลงไปในสัตว์เพื่อช่วยชีวิตของลูกทีมวัย2ีหาปีรายนี้ขึ้นมาซึ่งอันวาเรซได้รับการปฐมพยาบาลแบบทันทุ่งทีและคืนสติมันเป็นความน่าหวาดกลัวอย่างมากฉันต้องกระโดดเข้าไปเพราะเจ้าหน้าที่กู้ภยัยไม่ทําฉันกลัวเพราะเห็นว่าเธอไม่หายใจแต่ตอนนี้เธอสบายดีมากแอนิตามีอาการ ดีขึ้นมากฟูเอนเตซารบุถึงเหตุระทึกที่เกิดขึ้นทั้งนี้อันวาเรสจบการแข่งขันในอันดับที่7ส่วนเหรียญทองตกเป็นของคิโกอิลุอิจากญี่ปุ่น